ในค่ำคืนหนึ่ง ที่มีพยับเมฆฉ่ำน้ำสีมน กระจายตัว ลอยต่ำๆอยู่ทั่วผืนฟ้า และกลั่นตัวเป็นสายฝน โปรยปรายลงสู่พื้นดินไม่ขาดสาย เสียงฟ้าร้องครืนๆดังแว่วมา ผสานกับเสียงร้องเรียกหากันของเหล่ากบเขียด ที่อาศัยอยู่ในท้องนา เปรียบดังท่วงทำนองขับกล่อมตามธรรมชาติ ให้ใครหลายๆคน นอนหลับฝันดี แต่ไม่ใช่กับนโม ชายหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี ผู้ขยันขันแข็ง ฝนปรอยๆเช่นนี้ กลับเป็นโอกาสอันดี ที่เขา จะออกจากบ้านไปหาแทงปลา เพื่อนำมาประกอบอาหารในมื้อถัดไปนโมสวมไฟฉายติดหัว และใส่หมวกกันฝน พร้อมกับสะพายตะข้อง มือขวาก็ถือฉมวกไปด้วย เขาเดินไปยังทุ่งนา ที่อยู่ถัดจากบ้านของเขาไปไม่ไกลนัก แสงไฟดวงกลมๆ สีส้มสีเหลืองหลายดวง ส่องสว่าง กระจายอยู่ไปทั่วบริเวณท้องทุ่งนา เพราะพวกชาวบ้าน ต่างก็ออกมาหาแทงปลาด้วยเช่นกัน นะโม ก้มส่องไฟดูน้ำในนารอบๆตัว และก็เป็นอย่างที่เขาคิด อิทธิพลของพายุฤดูร้อน ส่งผลให้ฝนกระหน่ำตกอย่างหนักทั้งวัน และเพิ่งจะเริ่มซาลงเมื่อตอนหัวค่ำ ทำให้น้ำที่ท่วมอยู่ในท้องนาตอนนี้ ค่อนข้างขุ่น ประกอบกับคนหมู่มาก เดินวนหาปลากันไปมา ก็ยิ่งเป็นการกวนน้ำให้ขุ่นมากขึ้นไปอีก นะโม จึงได้ตัดสินใจ เดินเลี่ยงไปหาปลาบริเวณอื่นแทน นโมเดินลัดเลาะตามหัวคันนาไปเรื่อยๆจนแทบจะมองไม่เห็นแสงไฟของคนอื่นๆแล้ว เขาจึงเดินมองดูน้ำในนา แล้วก็พบว่า น้ำค่อนข้างใสทีเดียว เขาจึงตัดสินใจ เดินลงไปหาปลาที่ผืนนาแห่งนี้ นโมเดินวนในท้องนาอยู่สองสามรอบ ก็ยังไม่เจอปลาสักตัว เขาจึงต้องขยับไปหาปลา ที่ท้องนาแปลงข้างๆ วันนี้คงไม่ใช่วันของเขาเสียแล้ว เพราะผ่านมาสองชั่วโมงเศษ นโมก็ยังไม่ได้ปลาสักตัว แม้ว่าเขาจะเดินมองหาไปตามท้องนาหลายๆแปลงแล้วก็ตาม นโมจึงไม่คิดฝืนเดินหาปลาต่อไปอีก ดึกดื่นค่อนคืน ก็เป็นเวลาที่นโม สมควรกลับเข้าบ้านนอนได้แล้ว แต่ด้วยความที่เขาไม่อยากกลับบ้านมือเปล่า นโมจึงตั้งใจ หยุดยืนฟังเสียงเขียด ว่ามันส่งเสียงร้องอยู่บริเวณไหน เขาจะได้ไปหาจับมันมา เพื่อเอาไว้แขวนเบ็ด เป็นเหยื่อล่อปลาช่อนในวันพรุ่งนี้ เมื่อจับทิศทางของเสียงร้องได้ นโมจึงได้เริ่มเดินไปหาจับเขียด เขาเดินตามหาเสียงร้อง และจับพวกมันใส่ตะข้องไปเรื่อยๆ เมื่อเดินจับเขียดไปได้สักพัก เขาก็เริ่มสังเกตเห็นเขียด นอนหงายท้องเหยียดขา ตัวเหี่ยวแห้งตายอยู่หลายตัว คุณพระช่วย นโมอุทานด้วยความตกใจปนหวาดกลัว ด้วยเขารู้ว่า ลักษณะการตายของเขียดพวกนี้ จะต้องเกิดจากการโดนผีโพงสูบกินเป็นแน่ นโมจึงรีบหันมองซ้ายขวา เพื่อดูว่า ผีโพงยังหากินอยู่บริเวณนี้หรือไม่ และถ้ามันยังอยู่ เขาจะได้รีบหาที่ซ่อนตัวโดยเร็ว ดวงไฟสีแดงขนาดใหญ่หนึ่งดวง ลอยอยู่ท่ามกลางทุ่งนาโล่งแจ้ง มันลอยสูงบ้าง ต่ำบ้าง และอยู่ไม่ไกลจากตัวของนโมมากนัก สวยจริงๆ นะโมพึมพำเบาๆ กับโชคของเขาในคืนนี้ นะโมรีบปิดแสงไฟฉาย พร้อมกับสอดสายสายตา มองหาที่ซ่อนตัวชั่วคราว เมื่อมองเห็นพุ่มไม้กอใหญ่ ที่อยู่ติดกับเถียงนา นะโมจึงค่อยๆเดินย่องไปยังพุ่มไม้นั้น เขาค้อมตัวลงต่ำ แล้วค่อยๆเดินไปอย่างช้าๆ และพยายามไม่ทำเสียงดัง สายตา ก็คอยเหลือบมองไปทางดวงไฟผีโพงอยู่บ่อยๆ ด้วยความหวาดระแวง เพราะกลัวว่ามันจะเห็นเขา นะโมหลบอยู่ตรงพุ่มไม้ใหญ่ข้างเถียงนา จนกระทั่งดวงไฟดวงนั้น ลอยหายไปในทิศทางตรงกันข้าม เขาจึงได้ออกจากที่ซ่อน เพื่อเดินกลับบ้านทันที นะโมค่อยๆเดินไปตามทางอย่างเงียบๆโดยที่เขาไม่ได้เปิดแสงจากไฟฉาย แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรต่อการเดินทางมากนัก โดยเพราะเขาใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ ตั้งแต่เด็กจนโต จึงคุ้นเคยกับพื้นที่ รวมไปถึงสภาพแวดล้อมเป็นอย่างดี ประกอบกับมีสายฟ้าแลบบนท้องฟ้าอยู่เป็นระยะ ทำให้เกิดแสงสลัวสลัว เพียงพอที่จะคลำทิศทางกลับบ้านของเขาได้ ระหว่างทาง นโมก็ยังคอยเหลียวมองไปทางด้านหลังอยู่บ่อยๆ เพราะเขากลัวว่า ดวงไฟผีโพงดวงนั้น จะลอยกลับมาทางเขาอีก นโมเดินกลับบ้านมาได้ครึ่งทาง เขาก็เริ่มมองเห็นแสงของดวงไฟ จากชาวบ้านคนอื่นๆ ที่ออกมาหาปลากันบ้างแล้ว เมื่อนโมมองเห็นแสงจากดวงไฟหลายดวง ที่ส่องสว่างอยู่ตามท้องทุ่งนา นโมก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นมานิดหน่อย ที่ได้พบเจอคนเสียที เขาจึงได้เปิดไฟฉาย และเร่งฝีเท้า เดินเข้าไปหาดวงไฟ ที่อยู่ใกล้กับเขาที่สุดทันที เพื่อที่จะบอกให้คนผู้นั้น รีบกลับบ้านโดยเร็ว เพราะว่ามีผีโพง ออกหากินอยู่บริเวณแถวๆนี้ ทว่าในคืนนี้ นโมคงไม่ได้พกดวงมาด้วยจริงๆ เพราะเมื่อนโม เดินเข้าไปใกล้ดวงไฟ ที่เขาคิดว่าเป็นชาวบ้าน ที่กำลังส่องไฟหาปลาอยู่ เขาจึงพบว่า มันไม่ใช่ แท้ที่จริงแล้ว ดวงไฟดวงนั้น มันคือดวงไฟผีโพง เมื่อผีโพงเห็นว่านโม มองเห็นตัวของมันแล้ว มันก็กระโจนใส่ หมายจะทำร้ายเขาทันที ช่วยด้วยช่วยด้วยนโมร้องเรียกให้คนอื่นๆช่วยเสียงดังลั่น พร้อมทั้งรีบวิ่งไปหาแสงไฟดวงอื่นๆหมายจะให้เจ้าของดวงไฟเหล่านั้นช่วยเหลือเขา แต่พอนโมวิ่งเข้าไปใกล้มากขึ้น เขาก็มองเห็นว่า ดวงไฟทั้งหลายเหล่านั้น คือผีโพง ช่วยด้วยผีโพงฝูงผีโพงนโมวิ่งหนีสุดชีวิต ปากก็ร้องตะโกนเรียกหาคนช่วย โดยที่ทางด้านหลังของเขา ยังคงมีดวงไฟผีโพงหลายดวง ลอยตามเขามาติดๆนโม วิ่งหนีไปด้วยสวดมนต์ไปด้วยตลอดทาง จนกระทั่งถึงทางเข้าหมู่บ้าน ดวงไฟผีโพงเหล่านั้น ก็อันตรธานหายไป ไม่เหลือสักดวง เมื่อนโมวิ่งมาถึงบ้าน และเจอผู้เป็นพ่อ เขาก็รีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อฟัง ด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว ข้าเห็นหน้ามันด้วยนะพ่อ แต่ก็จำไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นใคร จำไม่ได้ก็ดีแล้ว จะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน ไป ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วนอนเถอะ พรุ่งนี้เช้า ก็ไปทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้มันเสียหน่อย อ๋อ แล้วอย่าเอาเรื่องนี้ไปพูดให้ใครฟังล่ะ ให้จบลงตรงนี้ก็พอ เมื่อพ่อพูดจบ นโมก็พยักหน้ารับอย่างเชื่อฟัง พลางคิดในใจว่า คืนนี้ ช่างเป็นคืนที่โชคร้ายของเขาเสียจริงๆ